สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมมีความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูหนังไทยเรื่องดับแสงมาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม ก่อนอื่นอ่ะผมต้องบอกเลยว่านักแสดงหลักในเรื่องอ่ะคู่พระนางอ่ะผมไม่รู้จักเลยนะเหตุผลเดียวที่ผมไปดูคือชื่อหนังผมแค่อยากจะรู้ว่าดับแสงเนี่ยมันคืออะไรมันหมายความว่ายังไงผมก็เลยตัดสินใจไปดูนะความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูผมไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะด้วยความที่เนื้อเรื่องอ่ะมันค่อนข้างที่จะ น่าเบื่อเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไปหน่อยมันจะมีความน่าสนใจตรงตัวนักแสดงเพราะว่านักแสดงทุกคนในเรื่องเล่นดีมากนะโดยเฉพาะ พระนางที่เล่นด้วยกันผมชื่นชมคนที่เล่นเป็นจะเรียกว่าเป็นตัวนางเอกก็ได้ของเรื่อง เขาเล่นได้น่ารักมากนะผมไม่รู้จักชื่อเขาจริงๆเขาเล่นได้น่ารักมากแล้วก็ เล่นได้แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเขาคือผู้หญิงอ่ะคือนางเอกอ่ะ เขาทำให้เรารู้สึกแล้วก็ในส่วนซีนต่างๆที่เขาเล่นคือองค์ประกอบโดยรวมมันดี ต้องบอกว่า หนังในเรื่องเนี้ย สิ่งที่ดีที่สุดคือนักแสดง เพราะว่านักแสดงเล่นดีมากส่วนของเนื้อเรื่อง ผมจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องแล้วกันว่าเนื้อเรื่องอ่ะ มันเป็นอะไรประมาณไหนนะแต่ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ เหมือนจะเข้าใจง่ายแต่มันก็เข้าใจ ในบางส่วนยากๆนิดนึงนะ แต่โดยรวมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สำหรับในส่วนของเนื้อเรื่องนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ สิ่งที่ชอบมากๆเลยในเนี้ยในหนังเรื่องเนี้ยคือ ภาพสวยมากในหนังภาพสวยมาก production ดีมาก แล้วก็ location ต่างๆในหนังคือมันทำให้เราเพลิดเพลินไปได้แม้เนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างน่าเบื่อมีบทพูดกันเยอะมากถึงจะมีแบบฉากที่มี สิ่งลี้ลับเนี่ยอยู่ในเรื่องด้วยนะแต่ ต้องบอกว่าความรู้สึกเหมือนดูหนังช่องวันน่ะ ไม่ใช่ว่าหนังช่องวันไม่ดีนะแต่มันให้ feel นั้นมันไม่เหมือนเราดูหนังโรงแต่มันเหมือนเราดูหนังพีเรียดแต่มันก็มีความเป็นหม่อมน้อยด้วยนะต้องบอกว่ามันมีความเป็นหม่อมน้อยอยู่ในหนังด้วย แต่มันไม่ใช่หนังของหม่อมน้อยนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน วิธีการเล่าค่อนข้างที่จะเหมือนแต่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อกว่าความน่าสนใจของหนังก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่า แค่นั้นเองโดยรวมแล้วก็คือ ผมมองว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยคลิกกับผมเท่าไหร่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อย enjoy กับมันเท่าไหร่อาจจะมีแบบบางฉากที่แบบค่อนข้างที่จะ รู้สึกยิ้มตามไม่ได้เวลาแบบพระนางเขาเข้าคู่กันอ่ะมันรู้สึกแบบมันน่ารักนะผมต้องบอกว่ามันน่ารักมากๆเลยนะ ถ้าตัดเรื่องเนื้อเรื่องออกไปอ่ะ ก็คือแบบเราดูแค่เฉพาะ คู่พระนางอ่ะมันจะดูแบบเป็นอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักมากนะครับผมแล้วก็รับรองว่า คนที่เป็น FC ของพระนางในเรื่องเนี่ยรับรองว่าคุณจะฟินมากถ้าใครไปดูอ่ะคุณจะลืมเนื้อเรื่องไปเลยแล้วคุณจะดูแต่คู่เนี้ยแล้วมันน่ารักมากนะครับ ผมบอกได้แค่นี้แต่สำหรับผมผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องดับแสงไว้ที่4เต็ม10ครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การรีวิวความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องดับแสงนะฮะก็ความรู้สึกของทุกคนเป็นไงก็ แชร์กันมานะครับผมสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็ห่างหายไปนานสำหรับการรีวิวหนังก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่มีหน้าที่อื่นที่ต้องทำเยอะมากจริงๆอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการรีวิว ให้มันน้อยลงแต่ว่าค่อนข้างที่จะให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันว่าความรู้สึก มันเป็นยังไงหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนั้นๆนะทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือความรู้สึกของผมคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากพิสูจน์หรืออยากไปดูหนังเรื่องดับแสงนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์กันได้นะครับหนังเข้าฉายแล้วเรียบร้อยนะฮะ เข้าไปพิสูจน์กันดูครับแล้วก็มาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าชอบตรงจุดไหนบ้างไม่ชอบตรงจุดไหนบ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องใดนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแบบนี้ไปแล้วนะแต่ว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ